โอ้โห
ไปเจอของง่าย ไปตรงนี้เสร็จไปขึ้นมาพักๆกันจะ ร้อนใช่ไหมเลย
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับอะไรนะ Amazing หิ่งห้อยนะครับ วันนี้เราจะมาล่าสมบัติอ่าตรงตรงนี้กัน ครับครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมปัญญากับ บอยนะครับ แล้วก็กับช่อง Amazing ห้อยนะครับ วันนี้เราจะมาล่าสมบัติ ในพื้นที่ท่าน้ำนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่จัดกิจกรรมต่างๆนะ ก็มีคนจำนวนมากนะครับที่มาเล่นน้ำ ไปเราไปดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านบ้างนะครับ ไป
มันคืออย่าง ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่
ยังยังไม่ขึ้นเนาะ ต้องเห็นหรอไม่รู้ น่าจะเห็นอยู่
เห็นกูไหม
น่าจะเห็นอยู่แหละ
เฮ้ยโอ้โหเลือด
โอเคลวด ไปเก็บกันไป ชิ้น
โอ้ขุดง่ายขึ้นเยอะเลย
นั่งอยู่เดี๋ยวไปกบหลุมนี้กัน ก็ได้ก็แนวนี้
ว้าตะปูอีกแล้ว
ไม่ใช่
หืม ตรงนี้สิตรงนี้
เป็นลวดอะ เสียงมันดังไหมนี่นี่ไง
นี่โอ้ย ไหนดูสิ
เป็นบาทธรรมดาครับ
ตอนนี้เราก็ได้เจอเหรียญบาทแล้วนะครับ เหรียญบาทธรรมดา เหรียญบาทแล้วนะครับ เหรียญบาทธรรมดา นะครับก็เป็นพื้นที่จัด กิจกรรมต่างๆของ เทศบาลอำเภอทองผาภูมินะครับ อ่าตอนนี้เราเหมือนจะเจออะไรบางอย่างนะครับ อืม
อืม
หินหินยังลอย
<laughs>
เฮ้ยตะปูอะ
ตะปู ยังมีอยู่
ดี ขึ้นไปแล้ว ลองตรวจตัวนี้ไหม
ขึ้นมาแล้ว
อันนี้อันนี้ลองตรวจดู อันนี้ก็เป็นตะปู
อืม อืม อือหือ
อืมตะปูดอกเบลเลอร์เลย
ตะปู
โอ้ตะปูไอ้นี่ด้วย
โอ้นี่
อะไร
อะไร
คือแบบ <coughs> พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นธรรมดานะครับที่จะมีแต่ตะปูกับลวดนะครับเพราะว่า มันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเอาไว้จัดกิจกรรมแบบลอยกระทงงานปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเจอแต่ตะปูกับลวดนะครับ เพราะว่าพอกระทงลอยมาเขาก็จะมากั้นไว้ตรงนี้ครับแล้วมันก็จะแบบว่าติดแล้วก็ ก็หล่นอยู่ตามนี้แหละครับ อืม เห็นปะ ใช่
นี่อะไร
โอ้นี่
คืออะไร
ฝาอะไรสักอย่าง
มีไหม อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
อะไรโอ้ตาทั่วมากเลยเอ้ย
นี่ครับ
ของดีนะครับ
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตั้ง
ที่อย่างน้อย โห ตะกั่วนะครับลูกใหญ่
อ๋อเออ เฮ้ยนี่มีคน
อ่าที่นี้เป็นที่สาธารณะนะครับ มันก็ไม่แปลกที่จะมีคนมาแอบมองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นนะครับตรงนี้ มันก็จะเป็นที่นั่งเล่นยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ตอนนี้มันเจออะไรนะครับ
<laughs> เจอแล้วเจอแล้ว
คืออะไร
ทุกคน
โอ้โห
เราเจอของมีค่าชิ้นหนึ่งนะ
ห้าบาทนะครับ ห้าบาท
โอ้โหของมีค่าชิ้นที่สองเฮ้ยเด่นเป็นสีเนี้ย
<coughs> ที่อะไร
สนิมวะ
ห้าบาท ไหนดิ ใช้มือดึงโอ้โห
เรียบร้อย
โอ้แจ็คพอตครับโอ้โหแบบชิ้นใหญ่มาก <laughs> ชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ นี่คืออะไรวะ เดี๋ยวเรามาเก็บได้ ฮะ อืมอะไร ลึกมากเลย
เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
มันดูยังไง
ไหนก็ร้อย อ่ะตรงนี้ใส่ไปขึ้นมาพักๆก็จะ ร้อนใช่ไหมเลย จริงด้วยนะครับ ดูดิ ตะปูล้วนทั้งนั้นเลยแล้วก็เจอตัง <laughs> นี่คือของมีค่าที่เราเจอนะ รวดนะฮะ
ขนาดยังไม่ทันขุดนะครับเจอแล้วอ่ะโอ้โหแบบดีมากเลยครับ
จบไป จริงด้วยนะครับ ดูดิ ตะปูล้วนทั้งนั้นเลย แล้วก็เจอตัง
ไม่ได้แดกผมหรอก
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning.